안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาเล่นพี่ Lam อีกแล้วนะคะแก ก็บอกเลยว่าสามีฉันค่ะ ฉันก็เล่นพี่ Lam บ่อยมากช่วงนี้ก็คือแบบ ก็คนมันชอบอะนะแก แล้วก็ฉันก็ได้ skin นี้มาด้วยนะคะ แกเป็น skin ช่วงนี้ทาง HOK เขาแจกให้เล่นฟรีนะคะแกเขาเปิดให้เล่นฟรีหลาย skin มากเลยนะคะแก เป็น skin ระดับแบบมีท่า warp แต่แกเอฟเฟกมีเอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์การเดินคือแบบจึ้งมาก HOK เปิดให้เล่นฟรีนะคะแก ก็คือเป็น skin ที่แพงที่สุดของพี่ Lam นะตอนนี้นะคะแก เดี๋ยวตรุษจีนนี้ก็จะมี skin พี่ Lam เข้ามาอีกแก โอ๊ยฉันละท้อใจมากเลยแก ฉันจะมี money ซื้อไหมอะ เฮ้ยคือเอาจริงๆนะ แต่ก็นะคะแกก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาเล่นพี่ Lam นะคะแก คือ skin ตรุษจีนพี่ Lam หล่อมากนะแกคือหล่ออยากได้อยู่อะแต่แบบ ไม่รู้ว่าจะมีเงินไหมอะนะแก สภาพฉันคงไม่มีหรอก เพราะใช้หมดแค่เงินกินข้าวก็ไม่มีแล้วนะคะแก โอเคค่ะ นี่ค่ะเป็น skin ที่แพงที่สุดของพี่ Lam นะคะแก คือ skin สวยมากนะ สวยนะ แต่ฉันไม่ชอบอะแก คือฉันไม่ชอบ skin นี้ เพราะหนึ่งคือ ไม่รู้ดิแกชุดมันดูแปลกๆอะคือฉันไม่ชอบชุด skin นี้เท่าไหร่ แต่ว่า คือพูดตามตรงว่า skin นี้สวยไหมสวยนะ แต่แค่ฉันรู้สึกไม่ชอบอะไม่ถูกจริตเท่าไหร่อะเนาะ แต่ว่า skin ตรุษจีนนี่คือแบบเลิศนะแกพูดตามตรง โอเคค่ะ เราก็เข้ามาในเกมเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ แกก็มาเล่นกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่า skin นี้จะเป็นยังไงนะคะแก โอเคค่ะ ดูค่ะถ้าเดินเปลี่ยนจากแบบเดินปกติกลายมาเป็นขี่รถนะคะแก นะคะรถก็สวยด้วยนะใหญ่มาก กิน
It's more difficult to consume consciousness
แย่งซีนหมดเลยค่ะแม่ใหญ่เกื
than to create it.
อบเต็มหน้าจออ่ะแม่ โอเคค่ะ โอเคก็เล่นกันเลยนะคะแกก็ฟาร์มไปนะคะแกพี่ Lam อะเนาะแกหน้าที่ของสามีดิฉันก็มีแค่หน้าที่ฟาร์มอะเนาะ นะคะแก โอเคค่ะมาฟาร์มไปเรื่อยๆค่ะแก โอเคค่ะได้ skill มาแล้วก็กดใช้ เอฟเฟกต์ก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆนิดนึงนะคะแกเป็นสีส้มๆนะคะแก นะคะฉันไม่ชอบ skin นี้เพราะหนึ่งคือมันไม่สวยอะ <laughs> สำหรับฉันฉันพูดมันไม่สวยอะ แต่ถ้าถามว่าในภาพรวมอะมันสวยไหมมันสวยนะวิจังหวะนี้ก็ลาดเลยสิคะโอเคค่ะจะมาเข้ามาหาฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณพี่แน่ใจหรอ โอเคค่ะเห็นไหมบอกแล้วว่าความแตกต่างกันระหว่าง แบบ
The girl has put flowers on the front of the car again.
HOK กับ ROV มันแตกต่างกันมากเลยนะแก ทั้งที่ skill เหมือนกันแต่สำหรับฉันฉันรู้สึกว่าใน HOK มันแรงกว่าแล้ว skill มันผิวกว่า แป๊บเดียว double kill ได้เลยอะ โอเคค่ะวิจังหวะนี้ก็สวยสิโอ้ยโดน stun แม่เอ้ยเข้า โอ้ยอีกนิดเดียวจังหวะนี้ฉันต้องได้เออฉันได้สองได้สองค่ะเออเลิศ ตาย โดนป้อมยิงค่ะแต่คุ้มค่ะเห็นไหมเล่นแป๊บเดียวได้ kill ไปแล้ว4 kill โอ้ฉันบอกแล้วว่าพี่ลำใน HOK มันเก่งโดนแบนฉ่ำ มีโชคดีหน่อยครั้งนี้คือหลุดแบนนะคะแก เออนะคะแก ฟาร์มไปค่ะแก บอกแล้วว่าพี่ลำใน HOK อ่ะคือไม่ต้องฟาร์มก็ได้ คือแบบฟาร์มแค่นิดเดียวก็พอแล้วเอออุ๊ยจังหวะนี้ ต้นนั้นต้นฉบับลาวิลนะคะแก อยากเข้าอยู่นะอยากเข้าอยู่นะได้นะได้ค่ะบอกเลยเออผลักออกมาค่ะต้องได้ double kill วะได้สิได้สิอุ๊ยโดนป้อมยิงก่อนนะแม่ถ้าป้อมไม่ยิงนะช็อตเมื่อกี้ได้แล้ว เกือบ double kill ได้แล้วโอเคค่ะ บอกแล้วว่าพี่ลำไม่กลัวป้อมเหมือนรอเลี้ยวเลยค่ะแกคือเข้าป้อมได้เลยค่ะแม่ไม่ต้องห่วงค่ะเออเข้าได้แต่ออกไม่ได้ <laughs> ใช่เข้าออกได้แต่ออกไม่ได้นะคะแกก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะแก ฟาร์มไวมากนะคะแกแล้วก็ มันได้เงินเร็วอ่ะ ก็อย่างที่บอกแหละค่ะก็สามีฉันนะเนาะ main ฉันค่ะ main ฉันตลอดกาลค่ะคือพี่เขาเก่งอ่ะขนาดโดน nerf ก็ยังเก่งอ่ะ คือเป็นตัวที่แบบมันเก่งอยู่แล้วอ่ะคือเข้าใจปะทุกคน วิช็อตนี้ฉันได้ double kill นะได้นะไปไหนคะอุ้ยพุ่งผิดทางแม่โชเดอร์ไปหนึ่งช็อตจังหวะนี้ต้องได้ค่ะจะตีอะไรก่อนหล่อนจะไปไหนคะเออโอเคค่ะ ไหนไหนไหนจังหวะนี้ก็ต้องได้ double kill นะคะเออโอ๊ยโอ๊ย เออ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  โอเคค่ะได้มาแล้วนะคะแกสำหรับตัวเมื่อกี้นะคะก็คือต้นฉบับของ อะไรนะฉันลืม <laughs> โอ๊ยฉันลืม ชื่ออะไรนะ มาลอดเออมันคือต้นฉบับของมาลอดนะคะแก เออนั่นคือต้นฉบับของมาลอดนะคะแกคือฉันลืมโอ๊ยโชว์เดอไปแล้วแก โอเคค่ะ โอเคค่ะฟาร์มไปเรื่อยๆค่ะแก ฟาร์มไปค่ะ อู้นางป่าของฝั่งตรงข้ามนะคะจะมาอะไรคะแน่ใจหรอจะมาหนึ่งหนึ่งกับเจ้อะ จะมาหนึ่งหนึ่งกับสามีฉันคิดผิดนะจ๊ะหล่อนเออก็เกือบตายอยู่นะ <laughs> ฉันก็เกือบตายอยู่นะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็อยากเอามังกรอยู่นะแต่แบบคือเลือดน้อยอ่ะ <laughs> ไม่เสี่ยงดีกว่าค่ะดูดเลือดก่อน แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันอย่างที่บอกไปนะคะสำหรับ ใน ROV ฉันรู้สึกว่า บีโล มันดูดเลือดเร็วเร็วจริงดูดเลือดเร็วแล้วก็แรงด้วย แต่ว่าใน HOK อ่ะจะค่อนข้างดูดเลือดได้น้อยนะคะแก แต่เรื่องความเก่งอ่ะยืนหนึ่งอยู่แล้วอ่ะเออ คือปิดสกอร์ไวมากกระโดดเข้าไปฉับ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 ตาย เออตายไม่รู้ตัวเลยอ่ะแม่คือพอเจอพี่ลำมาบอกเลย เล่นยาก <laughs> ถ้าเจอพี่Lamฝั่งตรงข้ามอ่ะเล่นยาก ฉันก็เลยถ้าแบบมีโอกาสก็คือหยิบพี่Lamมาเล่นเลยอ่ะ เพราะคือไม่อยากให้ฝั่งตรงข้ามเล่น เพราะว่าพี่Lamมันเก่ง เออ เก่งจริง ทั้งเก่งทั้งหล่อ เออ สามีใครก็ไม่รู้ เออ นะคะ ก็สามีฉันนี่แหละค่ะ มันโนเก่ง ไปมั่นเบอร์ไหนก่อนเออ
It's more difficult to conceal your consciousness
โอเคค่ะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะ
than to create it.
แกฟาร์มไปเรื่อยๆโอ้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 จะไปไหนจะไปไหนคะจะไปไหนคะ จังหวะนี้ก็ฉวบค่าเลยค่ะ ได้นะ double kill ได้นะ หรือจะ triple kill ก็ได้นะ โอ้หนีเข้าบ้านก่อน เสียดายอ่ะ โอ เคค่ะ
The max speed you're comfortable with is not your true limit.
เห็นไหมแก ฉัน รู้สึกว่าแบบ มันแตกต่างกันมากเลยนะ ใน HOK กับ RoV อ่ะ จริง คือมันแตกต่างกันจริงๆแก เพราะว่า แต่มันก็มีข้อดีของแต่ละคนเนาะแก แต่สำหรับฉันก็ยังไง
Talking.
ยังไงก็ใน HOK ก็เหนือกว่า ถ้าเป็นพี่Lamอ่ะ <laughs> เออ ก็ฉันเห่อะแม่เข้าใจปะเออ ก็ฉันเห่อะเนาะ เออ อย่ามาว่าฉันนะ เออ <laughs> ก็มันแตกต่างกันจริงๆอะแม่ ไม่ใช่ว่าทาง RoV มันไม่เก่งนะ มันก็เก่งแหละ แต่แค่มันแอบเล่นยากกว่านิดนึง โอเคค่ะ อุ๊ยจังหวะนี้จะมัน โอ๊ย เพื่อนลากมาทำไมเนี่ย โอ๊ย โอ้ เพื่อนเวรมากแก คือจะลากมาทำไมก่อน
He's making trouble again.
คือช็อตเมื่อกี้ฉันกำลังฟาร์ม dark อยู่ โอ้ แล้วลากฝั่งตรงข้ามมา แล้วสรุป dark ตกเป็นของใครคะเนี่ย โอเคค่ะ อุ๊ย เป็นของเรา โอเคยู ถ้าแบบ dark ตกเป็นของเขานะ บอกเลยนะ ฉันด่าป่า ฉันด่าเรียบเลยนะ เออ จริง เออ นะคะแก โอเคค่ะ จังหวะนี้ก็ไปค่ะ
It's more difficult to conceal your consciousness
โอ้ว่ายมาเลยค่ะว่ายมาเลย
than to create it.
ไปไหนคะ ไม่มีเลยเหรอ ฉันก็หิวนะ อู้จังหวะนี้ได้นะ พาเพื่อนมาก่อน พาเพื่อนมาก่อน แล้วก็เข้าอยู่ในป้อม อุ้ยจังหวะนี้ อยากเข้าอยู่นะ แต่แบบไม่เสี่ยงดีกว่า เออ โอเคค่ะ จังหวะนี้ เออ เลิศมากค่ะเพื่อน เออ เลิศค่ะ แท้งเราเปิดดีมาก โอเคค่ะ ฟาร์มไปค่ะ แกฟาร์มไปค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแย่
The max speed you're comfortable with is not your true limit.
โอ เคค่ะตีบ้านค่ะ แตกค่ะ โอเคค่ะ สำหรับ mage ตรงข้ามนะ ฉันลืมพูดถึง mage ตรงข้ามนะคะ ก็คือต้นฉบับของมากังก้านะคะ แก เออ คือใน HOK อ่ะ มากังก้าเป็นคนนะคะ แกหล่อด้วยนะ เออ โอ๊ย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  นะคะ แกก็คือต้นฉบับของมากังก้านะคะ mage อะ mage ฝั่ง
Only the wind can chase me.
ตรงข้ามอะ คือมากังก้านะคะ แกเป็นมากังก้าเวอร์ชันคนหล่อมาก เออ หล่อ จริง
Out of the way.
โอเคค่ะ เราก็ฟาร์มไปเรื่อยนะคะ แกฟาร์มไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ มาจ้าฟาร์ม blue ค่ะ หน้าที่เราฟาร์มอย่างเดียวค่ะ ฟาร์มได้ฟาร์มเนาะ เออ โอเคค่ะ อุ๊ย ฉันอยากได้ dark มากเลยอะแก แต่แบบมัน dark มันอยู่ phase สุดท้ายแล้วอะมึง
Stability resolved in
คือแบบเราก็เข้ายากอะอยู่ดีอะคือแกถ้า โอเคค่ะ จังหวะนี้ขอนะคะ จะไปไหนคะมากังก้า หยุด โอ๊ย ฉันขอมากังก้าก่อน โอ๊ย เออ ได้มาแล้ว คุ้มแล้ว เออ คุ้มแล้วค่ะ คุ้มแล้ว
And can
โอเคค่ะ ไปต่อค่ะ เกิดมาก็ลุยต่อค่ะ นี่ค่ะ เอฟเฟกต์ท่าเดินคือยั่วมากนะคะ แกขี่รถเลย รถเป็นรูปไดโนเสาร์เนาะ เออ นะคะ ไปไหนคะ เออ จะไปไหนคะ นี่คือต้นฉบับของ มาลอดนะคะ แก แต่ว่าใน HOK นางชื่อริปโป้นะคะ แก ริปโป้ใน HOK เป็นมาลอดนะคะ แก โอเคค่ะ
Speed you're comfortable with is not your true limit.
อยากตี dark อยู่นะ แต่แบบคือฉันตีคนเดียวไม่ได้อะแก dark มันอยู่ phase สุดท้ายแล้ว เออ เราตีไม่ได้คนเดียวอะคือโดนตบแน่ โอเคค่ะ เราก็ไปค่ะ เหมือนเพื่อนวะสั้น โอ้ เหมือนเพื่อนจะบุกแล้วนะคะ แก จังหวะนี้เราก็ตีบ้านเลยค่ะ ขึ้นบ้านเลยค่ะ ขึ้นบ้านเลยค่ะ อ่ะจบได้จบนะ จังหวะนี้จบได้จบนะ จบได้จบนะคะ แก จบได้จบนะ เออ เออ เกมไวจังแม่ เออ เกมไวเกิน บอกแล้วอย่าให้ฉันหยิบพี่Lamมา ถ้าฉันหยิบพี่Lamมาการันตีชนะ 100% ค่ะอ๋อ ก็อย่างที่บอกนะคะ แก คือ main ดิฉัน สามีดิฉันก็เก่งอย่างนี้แหละค่ะ แก โอเคค่ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยนะ กิ้งๆนะคะ บ๊ายบาย see you again tomorrow ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักทุกคนนะคะ จุ๊บปะ โอเคค่ะ บาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ see you.